ภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านสวดมนต์ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร บทรัตนสูตร และสวดสรรเสริญคุณพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโรพระผู้ปราบมาร เป็นทำนองสรพัญญะ พร้อมทั้งปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรมเป็นสังฆทาน โดยมีท่านประธานบุญพิธี คือครอบครัวลีพัฒนาพันธ์ กัลยาณมิตรสุภาวดี กัลยาณมิตรทอม เดวิส กัลยาณมิตร Richard Kaiser กัลยาณมิตร Vilai Ponten กัลยาณมิตรสุเทพ กัลยาณมิตรนงนุช ก่อศักดิ์ กัลยาณมิตรภัทธิตา วิโชคธนาสิทธิ์ ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน มีประธานนำกล่าวคำถวาย คือครอบครัวอภัยราช ครอบครัวกิจนิกร กัลยาณมิตรนวยนาถ กัลยาณมิตรนงนุช ปริญโยธาน พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะท่านประธานและสาธุชน ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายพระก่อเกียรติ มหาวํโส ได้แสดงพระธรรมเทศนาออนไลน์ ผ่านระบบซูม เรื่องอานิสงส์ของการรักษาศีล ให้คณะกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายซีแอตเติลได้รับฟังและนำไปปรับใช้ในการสร้างบารมีครับ